สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกมเจลีกนัดที่ เก้า นะครับเจชนาธิปนะครับนำทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับออกไปเยือนชิมิซึเอสพัลส์นะครับที่ IAI Stadium นะครับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ซึ่งนัดนี้ถือเป็นเกม THAI DERBY MATCH ของมุ้ยกับเจนะครับการเจอกันของทั้งคู่ในปีที่แล้วนะครับทีมซัปโปโรสามารถเอาชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับโดยเกมที่ซัปโปโรโดมทีมซัปโปโรชนะไป ห้า ประตูต่อ สอง และกลับไปเล่นที่ชิมิสึนะครับก็ชนะไป แปด ประตูต่อ ศูนย์ ในเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับชิมิสึสามารถล้างอายเมื่อปีที่แล้วเอาชนะซัปโปโรไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับชิมิสึนำไปก่อนในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกด้วยลูกที่จุดโทษจบครึ่งแรกนะครับเจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครึ่งหลังนะครับซัปโปโรตีเสมอทันควันในนาทีที่ ห้าสิบสอง จากมูซาชินะครับเกมซัปโปโรดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนมาเจอจุดเปลี่ยนนะครับทานากะโดนใบเหลืองที่สองโดนไล่ออกออกไปนะครับเหลือสิบตัวแล้วครับแล้วก็ต้านไม่ไหวโดนยิงอีกสองประตูนะครับแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ชนาธิปนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ แปดสิบหก นะครับแล้วก็ได้คะแนนความสามารถไป เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนส่วนมุ้ยธีรศิลป์นะครับได้รับโอกาสลงในนาทีที่ แปดสิบสาม ตอนนี้นะครับเราลองไปดูความคิดเห็นของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับฉันรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ชนาธิปเลี้ยงบอล ความคิดเห็นถัดมานะครับมันยังเป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถคว้าตัวชนาธิปมาได้แต่มันเป็นประโยชน์ที่ฟรีคิกของฟุกุโมริไม่อยู่ที่นั่นแต่ฉันรู้สึกว่ากัปตันมิยาซาวะเล่นไม่ค่อยดีในการแข่งขันแต่เขาเป็นผู้เล่นที่ดีความคิดเห็นที่สามนะครับทานากะแพ้ดักกลาสในการต่อสู้กับโกเบครั้งก่อน และเขายังต้องการประสบการณ์ บางทีอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าทำให้ชนาและทาคามิเนะมีข้อผิดพลาดโยนลูกเปลี่ยนฝั่งหลายครั้งและฉันก็กังวลว่าการเลือกการโจมตีจะเน้นไปทางลูกาสความคิดเห็นถัดมานะครับผู้เล่นของชิมิสึได้แสดงความปรารถนาที่จะล้างความอัปยศอดสูที่พวกเขาได้รับจากเมื่อปีที่แล้ว ฉันรู้สึกว่าซัปโปโรมีแรงกดดันจากที่เคยทำมา ดังนั้นฉันคิดว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่สมเหตุสมผลความคิดเห็นที่ห้านะครับชนาธิปถึงแม้ตัวเล็กแต่เขาแข็งแรงมากความคิดเห็นถัดมานะครับฉันอยากเข้าไปเชียร์เขาในสนามหากเป็นไปได้ความคิดเห็นที่เจ็ดนะครับโคมาอิและชินโดเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานฉันต้องการให้คุณใช้ผู้เล่นคนอื่นบ้างสักครั้งน่าจะเป็นอะไรที่ดี ความคิดเห็นถัดมานะครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าซูเกโนะจะมีปัญหาแบบตัวต่อตัวโดยตรง แต่ความนิ่งในส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่แบบตัวต่อตัว เช่นการฆ่าเวลา การส่งผ่านบอลในแผงหลัง นั้นยอดเยี่ยมมาก ฉันยังเห็นกวินในบอลถ้วย แต่ยังไม่มีความแตกต่างอย่างมากในการเซฟ และยังคงเป็นซูเกโนะโดยรวมยังดีอยู่ ความคิดเห็นที่ เก้า นะครับ มันมาจากครึ่งหลัง และไม่สามารถปล่อยไปได้ แต่ฉันรู้ว่ามันเป็นการเล่นที่ดุดัน แต่เมื่อไม่นานมานี้ซัปโปโรได้รับใบเหลืองมากเกินไป โปรดระวังด้วย ความคิดเห็นที่ สิบ นะครับ มูซาชิ โปรดกลับมาเล่นให้ดีๆเหมือนก่อน ความคิดเห็นที่ สิบเอ็ด นะครับ ฉันเสียใจ ช่างน่าผิดหวังจริงๆ ความคิดเห็นถัดมานะครับ มูซาชิคุง ขอบคุณสำหรับลูกตีเสมอ ขอบคุณสำหรับการตัดสินใจ ความคิดเห็นที่ สิบสาม นะครับ อย่าลังเล มันไม่มีปัญหา เดินหน้าในเกมต่อไป แล้วก็ชนะ ความคิดเห็นที่ สิบสี่ นะครับ ฉันเสียใจ แต่รู้ว่าทุกคนเหนื่อยมาก ความคิดเห็นถัดมานะครับ มูซาชิคืนชีพ ฉันโล่งใจ อย่างไรก็ตาม ฉันรู้สึกว่าการแข่งขันถูกทำลายโดยผู้ตัดสิน คุณไม่ใช่แจกแต่ใบเหลือง มุ่งสู่เกมถัดไป สู้ๆ ความคิดเห็นที่ สิบหก นะครับ ทำไมคุณไม่ใส่ชุดเยือนแบบใหม่ออกไปสู้ล่ะ ความคิดเห็นถัดมานะครับ มันยากแค่ไหนที่จะเก็บชัยชนะนัดเยือน เอสเพาชนะถือว่าเยี่ยม ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ ชิมิสึ ซัปโปโร ดูเหมือนจะพลาดมาจากแผนการเล่นที่ผิดไป